อ๋อใส่ไม่ได้งุนงิดงุนงิดใส่ไม่ได้ <laughs> ต้องมีใครสักคนแย่งของกันคอยดูนะ จ่องลื้อกันจ่องลื้อกัน จ่องก็ไปลื้อกัน เฮ้ย เอาแล้วอ้วนได้ยินเสียงแล้ว ฮันแน่ไอ้ยะไอ้ยะ ฮันแน่โชว์โชว์โชว์เอาแล้วอ้วนเห็นแล้ว อ้วนอยู่ไม่ถูกแล้ว แล้วมึงจะหันมานั่งข้างๆใกล้ๆมันทำไมจ๋อง เดี๋ยวอ้วนงุนงิดนั่นอ้วนแย่งแล้ว อ้วนแย่งแล้วอ้วนแย่งแล้ว อ้วนแย่งมาได้แล้ว อ้วนแย่งได้แล้ว <laughs> เอ้ยอ้วนเอ้ย